สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินมาตามสัญญาเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่จุดแพ็คสินค้าของ ธีร์ธาม มาร์เก็ตติ้ง นะคะ วันนี้เราจะนำสินค้าที่ขายดีที่สุดอันดับหนึ่งเนี่ยมารีวิวให้ดูแบบละเอียดกันเลยค่ะ นั่นก็คือตัว Y Stick นั่นเองค่ะ ตอนนี้เราผลิตออกมาได้ 5 ขนาดนะคะ คือนิ้วครึ่ง 2 นิ้ว 2 นิ้วครึ่ง 3 นิ้ว และ 4 นิ้วค่ะ วันนี้เราเอามาให้ดู 3 ขนาดค่ะแอดมินอยากจะบอกว่าแอบจิกแผนกแพ็คมารีวิวให้ดูก่อนด้วยนะคะ ผลิตแทบไม่ทันกันเลยทีเดียวรุ่นนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นขนาดใหญ่สุดนะคะ ก็จะเป็น 4 นิ้วค่ะ ถัดมาก็จะเป็น 3 นิ้วแล้วก็ 2 นิ้วนะคะ อยากให้ดูความละเอียดของชิ้นงานนิดนึงค่ะว่าแนบสนิทมากๆเลยนะคะ ดูซูมใกล้ๆทั้งรอยเชื่อมนะคะ แล้วก็รอยต่อเนี่ยคือเนียบมากๆตัวนี้ก็จะเป็นข้อต่อแบบรับแรงดันนะคะ ถ้าผลิตมาไม่ได้องศาเนี่ย หรือว่าเชื่อมไม่ดีนะคะ ก็คือจะมีผลเสียแน่นอนนะคะ แล้วก็ในท้องตลาดเนี่ย เราจะมีหลายเกรดหลายขนาดเลย อยากให้ทุกท่านเนี่ยเลือกสินค้าที่ตรงตามความต้องการของตัวเองนิดนึง ว่าอยากได้แบบไหนนะคะนำไปใช้งานแบบไหน แต่ว่าถ้าอยากได้ท่อรับแรงดัน แล้วก็งานคุณภาพ ราคาถูกที่สุดเนี่ยต้องธีร์ธาม มาร์เก็ตติ้งเท่านั้นนะคะ ทนกว่าถึกกว่า วันนี้แอดมินต้องไปก่อนแล้วนะคะ เราจะมารีวิวสินค้าให้ดูใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 087-754-0641 และเบอร์ 087-753-9741 แล้วติดต่อมาคุยด้วยกันนะคะ เรายินดีให้บริการค่ะ